สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักต้นไม้นะคะ วันนี้นะคะจะพามา ดูสวนบอน โคโลคาเซียแล้วก็อะโลคาเซียของป้าแต้นะคะ เริ่มจากต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะน่าจะเป็นรู้จักกันอยู่นะคะ Black Magic นะคะบอนดำ Black Magic นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือ สบู่เลือดนะคะหรือว่าพญาลิงดำนะคะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นอะโลคาเซียนะคะต้นห่อเงินห่อทองนะคะนี่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นบอนใบถ้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่อ่า Coffee Cup นะคะต้นนี้จะเป็น Black Dipper นะคะ นะคะอันนี้จะเป็นโคโลคาเซียนะคะแต่ยังไม่ให้ไหลเลยนะคะ อ้อลืมไปนะคะเอออันนี้ก็คือแยกออกมาจากต้นแม่เขานะคะเนี่ย ต้น Black Dipper บอนใบถ้วยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นอะโลคาเซีย อ่าเป็นพญาจงอางนะคะแต่ว่า ใบเขานะคะทิ้งใบก็เลยตัดออกเลยนะคะ นี่นะคะใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพญาจงอางนะคะหรือว่าแก้วน้ำม้า นะคะนี่ พวกนี้ก็จะเป็นตระกูลอะโลคาเซียนะคะ ต้นนี้ก็ทิ้งใบนะคะตัดไปแล้วก็เหลือแต่ กำลังจะแตกหลอดแตกหน่อขึ้นใหม่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นพลอยชมพูนะคะ พลอยชมพูก็จะมาลุ้นว่าเขาจะด่างหรือไม่ด่างนะคะ จะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า Pink Supply นะคะ นะคะเนี่ยนะคะต้นนี้ ส่วนต้นนี้เป็น Midnight นะคะโคโลคาเซีย Midnight นะคะเนี่ย จะมีความกัดด่าง ด่างนะคะใบเขียวแล้วก็จะ มี ด่างดำประปรายนะคะก็จะคล้ายๆกับ Black อ่า Black Ripper นะคะ ต้นนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็แก้วสารพัดนึกโบราณนะคะ แก้วสารพัดนึกโบราณก็จะเป็นตระกูลอะโลคาเซียนะคะ อันนี้เป็นหางกระเบนนะคะ หางกระเบนก็จัดอยู่ในอะโลคาเซียนะคะ นี่พญาจงอางนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เป็นอะโลคาเซียนะคะไม่ใช่โคโลนะคะ นะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นโคโลคาเซียนะคะเจ้าหญิงสับปะรดนะคะนี่นะคะ นะคะโคโลคาเซีย ต้นนี้นะคะเดี๋ยวจะดูป้ายก่อนอันนี้น่าจะเป็น Black Marble นะคะ Black Marble นี่ก็จะคล้ายๆ Midnight นะคะเห็นไหมคะ Black Marble คล้ายๆ Midnight เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพญาจงอางพญาจงอางจะเยอะหน่อยนะคะ พญาจงอางหรือแก้วหน้าม้านะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นบอนดำสตูลค่ะ บอนดำสตูลนะคะต้นนี้นะคะ เป็นอาอะโลคาเซียนะคะ อันนี้ก็เป็นสบู่เลือดนะคะ สบู่เลือดสบู่เหล็ก สบู่เลือดหรือเปล่า ก็คือตูนดำนั่นเองนะคะคูนดำนะคะ อันนี้ก็จะจัดอยู่ในโคโลคาเซียนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ขอดูป้ายหน่อยนะบางทีป้าแต้ก็ลืมนะต้นนี้ ต้นนี้ก็ Black Black Dipper นะคะต้นนี้ Black Dipper นี่ก็จะออกดำเลยนะคะเนี่ย ดำแล้วก็จะมีใบยับยับหน่อยนะคะเนี่ย Black Dipper อันนี้ก็ Midnight นะคะ อ่าอันนั้นบอนสีนะคะเนี่ยน่าจะเป็น ตัวอะไรไม่รู้ป้าแต้เอาดินเก่ามาเพาะนะคะก็เลย อ่าติดหน่อเข้ามา ไม่ตั้งใจปลูกดันเกิดดีนะคะเนี่ย นะคะอันนี้คือ Midnight นะคะ ส่วนอันนี้ก็ lemon lime นะคะ lemon lime gecko นะคะรู้จักกันดีนะคะ อันนี้ก็แถมบอนสีมาอีกนะคะเพราะเอาดินเก่ามาปลูกนะคะน่าจะเป็นไก่อะไรสักอย่างนะคะเนี่ย นะคะ อันนี้เป็น Black Sapphire นะคะ Black Sapphire เป็นโคโลคาเซีย Black Sapphire อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะคะเนี่ย Black Sapphire เป็นบอนบอนดำนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ Black Black Dipper อันนี้ก็ Black Dipper นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะฟาโรนะคะ Pharaoh Mask นะคะโคโลคาเซีย Pharaoh Mask หรือหน้ากากฟาโรนั่นเองนะคะเห็นไหมคะสวยนะคะ สวยงามมากนะคะอ่าหน้ายังไม่ออกดีนะคะเริ่มออกหน้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เจ้าหญิงสับปะรดนะคะ ส่วนต้นนี้คือโคโลคาเซีย Storm นะคะ พายุหิมะนั่นเองนะคะโคโลคาเซีย Storm นะคะ กำลังกำลังสวยเลยนะคะ ก็ต้นนี้ยังเล็กอยู่อันนี้คือโคโลคาเซียที่จะเป็นพวก ไฮบริดนะคะอันนี้จะเป็นไวกิกี้นะคะ ไวกิกี้ไวกิกี้ก็จะคล้ายๆ Storm นะคะถ้าหน้าใบเขาออกแล้วนะคะแต่ตอนนี้หน้าใบยังไม่ออกเลยนะคะ คล้ายๆกันนะคะ อันนี้เป็น บิกินี่นะคะ บิกินี่ก็จะออกเป็นบอนทรงใบถ้วยห่อๆนะคะเนี่ยบิกินี่นะคะ อันนี้ก็โคโลคาเซีย โมจิโต้นะคะอันนี้โมจิโต้นะคะ โมจิโต้ก็จะออกเป็นใบเขียวนะคะแล้วก็จะมีจุดด่างดำๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ส่วนนี้ให้ลูกดกมากเลยนะคะอันนี้คือมูอิซันไลนะคะโคโลคาเซียมูอิซันไลนะคะ เห็นไหมคะ มูอิซันไลก็จะจะคล้ายๆไว้ลาวา นะคะ แต่หน้าเขาจะออก หน้าเขาจะแคบกว่านะคะแล้วก็ เส้นกระดูกเด่นชัดนะคะ อันนี้คือมูอิสไลนะคะ ส่วนอันนี้คือแนนซี่นะคะเนี่ยแนนซี่โคโลคาเซียแนนซี่ หน้าก็จะคล้ายๆกันก็แตกต่างกันที่ลำต้นเห็นไหมคะอันนี้แนนซี่ก็จะออกเป็นสีชมพูส่วน โมอิสไลจะออกเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า Midnight อีก Midnight ป้าแต้จะมีหลายต้นอยู่นะคะ Midnight นี่นะคะ Midnight นะคะ อันนี้ก็เป็น Morning Dew นะคะโคโลคาเซีย Morning Dew ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ อันนี้ก็ฟาโรนะคะหน้ากากฟาโรฟาโรแมส อันนี้เจ้าหญิงสับปะรดนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นอ่าอ่า Hawaiian นะคะโคโลคาเซีย Hawaiian นะคะเห็นไหมคะต้นเขาจะออกเป็นสีแดงเลย แดงชมพูนะคะโคโลคาเซีย Hawaiian ค่ะสวยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะอ่าน่าจะเป็น Black Magic นะคะเนี่ย Black Magic อันนี้เป็น นี่ก็จะเป็นบอนทรงถ้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ Coffee Cup นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวก Big Dipper นะคะเนี่ย Big Dipper นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็น Tea Party นะคะ ยังต้นเล็กอยู่เลยนะคะ สงสัยไม่ค่อยโดนแดดนะคะ ไม่โตเลย Tea Party เป็นบอนบอนดำใบถ้วยนะคะเนี่ย Tea Party อันนี้เนบิวล่านะคะเนบิวล่านะคะโคโลคาเซียเนบิวล่านะคะ อันนี้คือบอนดำอโลฮานะคะเนี่ยอโลฮานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือบิกินี่อีกหนึ่งต้นนะคะ บอนใบถ้วยทรงถ้วยเหมือนกัน ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นพระเอกของโคโลคาเซียเลยนะคะ ที่ป้าแต้มีนะคะ คือไลพิล่านะคะไลพิล่าโคโลคาเซียไลพิล่าก็คืออ่าบอนเปลี่ยนเปลี่ยนหน้านะคะ จะมีหลายสีมากเลยนะคะ จะมีสีชมพูสีเหลืองสีขาวนะคะ แล้วแต่ว่าใบนั้นเขาจะเป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่าบอนเปลี่ยนหน้ามีหลายหน้านั่นเองนะคะสำหรับโคโลคาเซียไลพิล่านะคะเอาวันนี้ก็พามาดูคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับอ่าสวนบอนโคโลคาเซียแล้วก็โอโลคาเซียของป้าแต้นะคะ ก็คลิปนี้หวังว่าคงจะให้ความรู้แล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักต้นไม้และรักบอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ